คลิปนี้ก็มาดูขั้นตอนการรีดนะคะ หลังจากที่เราเย็บชิ้นหน้าเย็บเกล็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นกระโปรงผ่าหลังนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ จากที่เราเย็บเกล็ดแล้ว เราก็ต้องมารีดนะคะ แต่ละขั้นตอนก็จะเยอะหน่อยสำหรับการ ตัดผ้านะคะ เราก็ทำไปเนาะ เพราะมันเป็นอาชีพของเราค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ตัดกระโปรงตัดผ้าถุงสำเร็จแต่ละชิ้นนะคะ เมื่อเรารีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเข้าข้างค่ะ การเข้าข้าง ผ้าลายแบบนี้นะคะ เราจะต้องกลัดลายค่ะเพื่อนๆ เราต้องกัดลายให้ตรงกันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเวลาเราเย็บออกมามันจะไม่สวยนะคะ กัดทีละจุดทีละจุดไว้เลยค่ะ เพื่อให้งานของเราออกมาดูดีดูเนียบนะคะ เป็นงานที่ปราณีตค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า ทำแป๊บเดียวทำง่ายๆ มันไม่ง่ายนะคะ นอกจากว่าเราจะกัดลายผ้าแล้วเรายังต้องกลัดลายที่เรากลิ้งเส้น ให้ตรงกันด้วยนะคะ นี่ค่ะเราจะดูลาย ทั้งสองด้านนะคะ ด้านบนด้านล่างเอาลายให้ตรงกันค่ะ แล้วก็กลัดขวางไว้นะคะ กัดขวางไว้แบบนี้เลยค่ะ เวลาเราเย็บ เขาจะได้ไม่เลื่อนนะคะ เพราะว่าการเย็บเนี่ยตีนผีก็จะถีบนะคะ ถีบผ้าชิ้นบน ทำให้แนวไม่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลัดไว้ เพื่อเป็นแนวให้อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ เวลาที่เราเย็บเราก็ใช้มือช่วยด้วย ช่วยดึงช่วยประคองด้วยสำหรับชิ้นบน เพราะว่าตีนผีของเราถีบ นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเย็บค่ะ เราก็เย็บไปตามรอยกลิ้งนะคะ รอยที่เรากลิ้งเส้นไว้ ด้านบนด้านล่างให้ตรงกัน เพราะถ้าไม่ตรง ถ้าบิดเบี้ยวนะคะ ก็จะทำให้ งานของเราเสียเกณฑ์ค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะนำไปโพ้งข้างค่ะ การโพ้งข้างเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะพันริมผ้า ไม่ให้ผ้าลุ่ยนะคะ เวลาเราตัดออกมาแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือหน้าตาของจักรโพ้งนะคะ หลายๆท่านก็จะรู้จักเนาะ โพ้ง3เส้นนะคะ เพื่อล็อก ผ้าไว้ ไม่ให้ผ้าลุ่ยออกมานะคะ